สวัสดีครับวันนี้เราจะมาพูดถึงหุ้น TTW หลายคนสอบถามผมมาว่าถ้า TTW ไม่ได้สัมปทานราคาณปัจจุบันถูกหรือยังซึ่งวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์กรณีที่ TTW ไม่ได้สัมปทานกำไรและรายได้ของ TTW จะเป็นยังไงก่อนที่จะไปเริ่มคลิปนะครับก็ขอชี้แจงก่อนคลิปนี้ไม่ได้บอกว่า TTW จะไม่ได้สัมปทานหรือได้สัมปทานนะครับรวมถึงวิธีการคำนวณของผมจะเป็นสูตรการคำนวณส่วนตัวซึ่งอาจจะเข้าใจอะไรผิดเกี่ยวกับโครงสร้างรายได้ของ TTW ก็ได้นะครับอันนี้ก็ต้องขอชี้แจงก่อนถ้าเกิดความผิดพลาดอะไรนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงคราวนี้เรามาเริ่มในส่วนของตัวที่กำลังจะหมดสัมปทานนะครับก็คือตัว PTW ซึ่งกำลังจะหมดปี 2566 ส่วนฝั่ง TTW นะครับก็ยังเหลืออยู่ถึงปี 2577 ซึ่งฝั่ง PTW เราเรียกฝั่งนี้ว่าบริษัทประปาปทุมธานีจำกัดคราวนี้นะครับเรามาดูงบปี 2564 และปี 2563 คำชี้แจงของหุ้น TTW จะแยกประเภทรายได้ของฝั่งที่เป็น TTW และฝั่งสัมปทานที่เป็น PTW ก็คือบริษัทประปาปทุมธานีจำกัดคราวนี้เรามาคำนวณกรณีที่ TTW ไม่ได้สัมปทาน PTW รายได้จะเป็นยังไงเราจะใช้สูตรคณิตศาสตร์แบบง่ายๆสมมุติว่าปี 2567 รายได้นะครับของฝั่ง TTW ยังมีรายได้อยู่นะครับผมอ้างอิงให้เป็นรายได้ 3,723 ล้านแล้วก็รายได้จากกิจการร่วมนะครับ CKP ก็ให้อยู่ที่เท่าเดิมนะครับเท่ากับปี 2564 อยู่ที่ 544 ล้านเพราะฉะนั้นนะครับรายได้กรณีที่ไม่ได้สัมปทานของ PTW รายได้จะอยู่ที่ 4,267 ล้านหรือมีรายได้ลดลงประมาณ 29.17% แต่ผมขออ้างอิงว่ารายได้ลดลงประมาณ 30% ไปเลยนะเป็นเลขกลมๆเพราะฉะนั้นครับเราใช้สูตรคณิตศาสตร์ง่ายๆเลยก็คือกำไรสุทธินะครับของหุ้น TTW กรณีที่ไม่ได้สัมปทานรายได้จะหายไป 30% รวมถึงกำไรด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเราอ้างอิงปี 2564 กำไรจะอยู่ที่ 3,100 ล้านถ้าไม่ได้สัมปทานกำไรจะหายไป 30% เพราะฉะนั้นกำไรหลังจากหักสัมปทานแล้วลดลง 30% ก็จะเหลือ 2,172 ล้านเราจะเอากำไรตัวนี้มาคำนวณว่าถ้ากำไรอยู่ที่ 2,170 ล้านมูลค่าหุ้นของ TTW จะเป็นยังไงสรุปก็คือถ้าสมมุติว่า TTW ไม่ได้สัมปทาน PTW นะครับกำไรก็จะลดลงประมาณ 30% ถ้าสมมุติว่ารายได้หลังจากไม่มีสัมปทานแล้วอยู่ที่ 2,172 ล้านด้วยราคาหุ้น 11.1 ก็จะมีค่า PE อยู่ที่ 20 นะครับก็ถือว่าค่อนข้างที่จะสูงนะครับถ้าเทียบกับราคาหุ้นที่ลดลงและกำไรที่ลดลงมาราคานี้ก็ยังถือว่าสูงอยู่กรณีที่ไม่ได้สัมปทานคราวนี้เรามาดูในส่วนของกำไรต่อหุ้นอันนี้สำคัญกำไรต่อหุ้นเฉลี่ยของหุ้น TTW จะมีกำไรต่อหุ้นอยู่ที่ 0.7 ประมาณ 70 สตางค์แต่ถ้าหลุดสัมปทาน PTW กำไรต่อหุ้นจะเหลืออยู่ที่ 5445 คราวนี้เรามาดูในส่วนของเงินปันผล จากข้อมูลในอดีต TTW จ่ายเงินปันผล 60 สตางค์ทุกปี ด้วยกำไรต่อหุ้นประมาณ 70 สตางค์จะมีนโยบายการจ่ายเงินปันผลประมาณ 80% ถ้ากำไรหลังจากไม่ได้สัมปทาน PTW กำไรต่อหุ้นอยู่ที่ 0.54 อัตราจ่ายเงินปันผล 80% ก็จะจ่ายประมาณ 0.435 นะครับ เพราะว่ากำไรลดเงินปันผลก็ลดตามกฎการลงทุน ถ้าราคาต่อหุ้นอยู่ที่ 11.1 ก็มีการจ่ายเงินปันผลประมาณ 3.92% ถ้าถามผมว่าเรท 3.92% เงินปันผลสูงไหม ผมก็ถือว่ายังค่อนข้างที่จะสูงอยู่ แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับ TTW ยังไม่บอกว่าไม่ได้ต่อสัมปทานนะ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าสมมุติว่า TTW ได้ต่อสัมปทาน PTW ด้วยราคาหุ้น 11.1 ผมบอกเลยว่าถูกมากนะครับ ค่า PE จะอยู่ที่ 14.27 ก็คือถูกที่สุดเลย และมีอัตราการจ่ายเงินปันผลสูงถึง 5.41% อันนี้ก็คือสูตรคำนวณคร่าวๆนะครับ
ก็ขอสรุปสั้นๆนะครับ ถ้า TTW ไม่ได้สัมปทาน PTW จะมีกำไรลดลงประมาณ 30% ด้วยราคาปัจจุบัน 11.1 จะมีค่า PE ประมาณ 20 ก็ถือว่าสูงที่สุดถ้าเทียบกับในอดีต และมีการจ่ายเงินปันผลในอนาคตประมาณ 3.92% ก็ถือว่าน้อยมากสำหรับ 11.1 เพราะโดยทั่วไปแล้วหุ้น TTW จะซื้อขายด้วยเรทการจ่ายเงินปันผลสูงมากกว่า 4% แต่ถึงอย่างไรก็ตาม TTW ยังไม่บอกว่าได้สัมปทานหรือไม่ได้ ถ้า TTW ได้สัมปทาน PTW ด้วยราคา 11.1 ก็ถือว่าถูกมากนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ กับผม Mr. Nick.